คดีของน้องชมพู่เนี่ยนะครับ อีกไม่นานก็จะมีการนัดพร้อมอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ 8 มีนาคม 2565 นะครับ ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งคือการถอนทนายความของทนายชุดเดิมเนี่ยนะครับ ในการสร้างคอนเทนต์นะล่าสุดเนี่ย ที่มีทนายคนหนึ่งออกมาบอกว่าการเรียกเงินค่าละเมิดเนี่ย 10.3 ล้านบาท นะครับ เป็นการ คิดความคิดของผมเนี่ยในการที่ทำให้ เขาเรียกอะไรเกิดความเสียหายต่อ แม่ของน้องชมพู่เพราะแม่ของน้องชมพู่เนี่ย ผมคิดว่าคนที่พูดเนี่ยยังไม่รู้ความจริงว่า เราคิดจากค่า ทำศพเนี่ย 300,000 นะครับ แล้วก็ผู้เสียหายมี2รายคือพ่อ5 ล้านแม่5 ล้านนะครับ เป็นการใช้ดุลพินิจอย่างรอบคอบ เนื่องจากว่าทางจำเลยเนี่ยนะครับ ในคดีนี้มี2คนนะครับ มีทรัพย์สินมากมายนะครับ ที่ออกมาโชว์ให้กับพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศเห็นนะ แล้วก็มีสื่อมวลชนเห็นว่า มีเงินไปซื้อรถมีเงินไปทำบ้านใหม่ มีเงินสารพัดที่จะ กินหรูดูดีนะครับ กินกุ้งมังกรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วคนแบบนี้นะครับ ถ้าเราเรียกน้อยไปเนี่ยนะ มันจะคุ้มไหมกับชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่ต้องถูกฆ่าอย่างตายฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตผิดมนุษย์นะ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้การเรียกค่าละเมิดเนี่ย มันไม่ใช่เป็นอยู่ที่ตัวเงินหรอกเพราะเงินไม่สามารถแลกชีวิตของเด็กคนหนึ่งได้นะแต่เป็นการเรียกเนี่ยตามความเหมาะสมนะครับ ตามพึงมีที่เราสามารถเรียกได้ตามกฎหมายนะครับ ส่วนศาลจะมีคำสั่งให้เราวางเงิน 2% หรือไม่ก็คือ 200,000 บาทหรือไม่ อันนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะถ้าหากศาลสั่งให้วางเงิน เราก็จะไปขอเงินจากกองทุนยุติธรรมนะครับ ที่ขอค่าวางศาล 2% นะครับ จากกระทรวงยุติธรรมมาให้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นนะ แต่ผมแปลกใจมากว่า ทำไมทีมทนายที่ถอนตัวไปเนี่ยทำไมถึง ยังต้องไปยุ่งเหยิงเกี่ยวกับเรื่องของ ตัวพยานที่จะต้องมานำสืบในคดีหลักนะในคดีของชมพู่ แล้วก็มายุ่งเกี่ยวกับการยื่นคัดค้านการวางเงินนะครับ ให้มีการวางเงินค่าวางละเมิดเนี่ย 2% ตกลงคุณถอนคดีถอนตัวออกจากการเป็นทนายความไปแล้วเนี่ย ตกลงคุณจะใช้นอมินีเป็นร่างทรงหรือเปล่า อยู่ๆเนี่ยคุณกลับเอาพยานของคุณเนี่ย มาให้จำเลยเนี่ย แล้วก็ให้ทนายความชุดใหม่เนี่ย จะมาใช้เอกสารของ นะทนายความชุดเดิมเนี่ยผมว่ามันแปลงๆมันแปลกๆนะเพราะว่า คุณคิดดูดิครับว่าคุณถอนตัวไปแล้ว คุณประกาศถอนตัวไปแล้วทาง อากาศ ก็เรียกทางอากาศนะทาง Facebook เนี่ยทางอากาศ โดยที่ยังไม่ได้มีการยื่นต่อศาลเลย ในการถอนตัวจากการเป็นทนายความและจำเลยเนี่ย ก็ยังไม่มีทนายความเลย แต่คุณก็ถอนตัวไปแล้ว แล้วอยู่ๆเนี่ย วันดีคืนดีคุณก็บอกว่าเนี่ยคุณได้ทำบัญชีพยานเสร็จสิ้นแล้วให้กับจำเลย และแถมยังใจดีอีกไปคัดค้านนะครับ ขอให้ โจทก์ร่วมเนี่ยวางเงิน 200,000 บาทที่มีการเรียกค่าละเมิด 10.3 ล้านบาทนะ ผมไม่เข้าใจว่ามารยาททางสังคมเนี่ยนะครับทนายความเขาไม่รู้เหรอครับว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าคุณ เขาเรียกลาออกไปแล้วนะลาออกไปแล้วภาษาชาวบ้านคือลาออกไปแล้วเนี่ย คุณย่อมไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใจแทนทนายความชุดใหม่แล้วทนายความชุดใหม่เขาต้องใช้แนวทางในการ ต่อสู้คดีอีกแนวทางหนึ่งของเขาโดยมารยาทแล้วก็จะไม่ไปก้าวล่วงกันนะครับแต่ผมก็แปลกใจว่าทำไมคดีเนี้ยทีมทนายความชุดเดิมที่ถอนตัวไปนะครับนะ ทำไมถึงต้องไปยุ่งเหยิงกับเรื่องบัญชีพยานของเขาไปคัดค้านกัน การวางเงินละเมิดเนี่ยนะ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในคดีเนี่ยนะครับก่อนจะถึงคดีชมพู่เนี่ยมันจะมีคดี ไม้ท่อนที่จะมีการสืบพยานกันในเดือนมกราคมนะปลายเดือนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนจะมีการ พิจารณาคดีของ คดีบุกรุกป่าสงวนนะของนายชัยพลวิภานะครับเกี่ยวกับเอาที่ดินป่าสงวนเนี่ยไปสร้างพญานาคอะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับคดีนี้ก็จะมีการตัดสินก่อนคดีชมพู่แน่นอนซึ่งผมก็มั่นใจว่า กรมป่าไม้เนี่ยนะครับจะสามารถน็อก นะครับน็อกวังพญานาคได้แล้วก็สามารถรื้อพญานาคทิ้งได้ตามมาตรา 25 นะครับตามกฎหมายมาตรา 25 เนี่ยสามารถรื้อพญานาคได้นะครับหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาแล้ว แล้วผมก็เชื่อว่านายชัยพลวิภาที่หวังจะหลบหนีเนี่ยนะ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะก็คงไม่สามารถหลบหนีได้เนื่องจากว่ามีคดีติดกันถึง2คดีนะก็คือคดี ไม้ท่อนกับคดีบุกรุกป่าสงวนในเดือนมกราคมกับเดือนกุมภาพันธ์นะครับหากคุณหลบหนีเราก็ดีใจด้วยที่คุณหลบหนีนะครับอย่างที่ผมบอกครับทางรอดของนายชัยพลนะครับเราก็อยากให้เขาหลบหนีนะเพราะว่าการหลบหนีเนี่ยนะครับเราสามารถให้ตำรวจออกหมายจับได้นะครับศาลออกให้นายชัยพลเนี่ยหลบหนีเนี่ยก็ออกหมายจับได้ยิ่งหนียิ่งดี เลยอยากให้หนีด้วยซ้ำไปเพราะว่าการไล่ล่าในการออกหมายจับเนี่ยโอ้เป็นสิ่งที่เราอยากให้เห็นภาพนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะถ้าคุณมั่นใจว่าคุณไม่ผิดคุณต้องไปหลบหนีถูกไหมครับแต่ถ้าหากคุณคิดว่าคุณคิดว่าคุณสู้ไม่ได้หรือคุณทำผิดจริงแล้วคุณหลบหนีเนี่ยโอ้โหอันนี้เข้าทางแน่นอนอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราอยากให้เป็นแบบนั้นนะครับแม้กระทั่งตำรวจที่ทำคดีน้องชมพู่ก็อยากให้เป็นแบบนั้นอยากให้คุณหลบหนีถ้าคุณหลบหนีเราจะได้ออกไล่ล่าคุณออกหมายจับคุณเนี่ยเป็นการสร้างความบันเทิงชนิดหนึ่งที่ในการเขาเรียกอะไรเสือล่าเนื้อนะ ดังนั้นเนี่ยคดีน้องชมพู่เนี่ย ที่บอกจะมีการเปิดตัวทนายความชุดใหม่เนี่ย ผมก็ยังไม่เห็นนะว่าจะเป็นใคร นะเพราะผมเห็นแต่ช่วงนี้สถานการณ์ของ คดี ที่มีการแฉกันรายวันเนี่ยนะวันนี้ก็มีการแฉเรื่องอะไรมีการไปอะไรผู้ยงผู้ยาวอะไรเสีย 40,000 อีกนะ แล้วก็มีการอะไรให้กินยานอนหลับนะไปเล่นไฮโลอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้นะโอ้โห FC เก่งนะยอมรับเลยว่าวิวัฒนาการเทคโนโลยีสมัยเนี้ย FC เก่งมากในการเจาะลึกข้อมูล นะสามารถหามา เล่าสู่กันฟังได้อย่างทุกวันเป็นเหมือนซีรีส์ตอนนะซีรีส์เป็นตอนตอนก็เหมือนตอนเนี้ยที่นายแต่ออกมาคอนเทนต์เป็นรายตอนเนี่ย ก็เป็นการสร้างสีสันอันหนึ่งในการทำให้บ้านกกอกไม่เงียบเหงานะ ทำให้บ้านกกอกไม่เงียบเหงานะ ก็ทุกคนก็จะได้รู้ความจริงนะครับ สำหรับสื่อวันนี้ที่ผมต้องพูดเนี่ยคือว่า สำหรับอมรินทร์ทีวีโดยคุณพุทธอภิวรรณนะ ก่อนหน้านี้ผมอยากกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศนะครับว่า ผมเคยทำคดีครูจอมทรัพย์มา คุณพุทธอภิวรรณเนี่ยนะหรือพุทธเนี่ยนะอมรินทร์ทีวีเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยใช้ในการต่างคนต่างคิด เป็นการชูโรงให้จอมทรัพย์เนี่ยแสนเมืองโคตรเนี่ยดังทะลุคว้าเลยดังทะลุแตกเลยนะครับแล้วก็ผมเนี่ยถูก summer sale เลย2 ล้านกว่าคอมเมนต์นะครับแทบจะอยู่รูเลยนะ แทบจะอยู่รูเลยเพราะว่าถูกคุณพุทธอภิวรรณเนี่ยนะชูโรงจนกระทั่งจอมทรัพย์เนี่ยเป็นนางฟ้าเลยดังทะลุแตกเลยแล้วผมเองเนี่ยก็เหมือนหมาตัวหนึ่งเลย ที่โพสต์อะไรไม่ได้เลยโพสต์ปั๊บผมโดนด่าอย่างเดียว ยับเยินมา10 เดือนจนกระทั่ง สามารถพิสูจน์ได้ว่าจอมทรัพย์ไม่ใช่เป็นแพะเป็นแกะนะ คุณพุทธอภิวรรณเนี่ยก็ไม่เคยกราบขอโทษพี่น้องประชาชนหรือขอโทษข้าราชการตำรวจ หรือขอโทษใครเลยในประเทศไทยทั้งที่คนตัวเองเนี่ยเป็นคนเปิดชูโรงนี่แหละจนกระทั่งทำซีรีส์เป็นตอนๆเนี่ยนะโดยคุณพุทธอภิวรรณเนี่ยคดีชมพู่ก็เช่นเดียวกัน คุณเป็นคนสร้างนายชัยพลวิภา ขึ้นมาเป็นดาวนะคุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งคุณพุทธอภิวรรณ คุณกับลูกน้องคุณน่ะ ชื่ออะไรอ่ะนายไอซ์นะครับ นายไอซ์เนี่ยเป็นสื่อมวลชน แต่ทำไปทำมาการมาเป็นหางเครื่องให้กับนายชัยพล ในการเต้นเพลงเต่างอยถ้าผมจะไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็ขออภัยนะ นายไอซ์เนี่ยเป็นนักข่าวอมรินทร์ทีวี แต่ดังได้ในการสร้างคอนเทนต์เนี่ยจนมาเป็นหางเครื่องกับนายชัยพลวิภาเนี่ยในเพลงเต่างอย นะครับสุดท้ายเนี่ย ไม่ใช่เพราะคุณพุทธอภิวรรณหรอกครับที่เป็นคนสร้างนายชัยพลวิภา นะครับขึ้นมาเป็นดาวรุ่งแห่งปีนะครับแห่งบ้านกกอกโดยการที่ คุณพุทธอภิวรรณเนี่ยได้เรตติ้งค่าโฆษณาเนี่ย ทะลุเป้าถล่มทลาย ของคดีชมพู่นะครับและแถมยังได้เป็นพิธีกรเนี่ยอันดับต้นๆของเมืองไทยในการสร้างคอนเทนต์ในการสร้างกระแส fever นะครับกระแสลุงพล fever เนี่ยนะครับจนกระทั่งนายชัยพลวิภาเนี่ยนะครับจากผู้ต้องสงสัยเนี่ยกลายเป็นดาวรุ่งในวงการบันเทิงในวงการเซเลบต่างๆนะครับ ผมถามว่าวันนี้ คุณพุทธอภิวรรณเนี่ยสร้าง ลุงพลขึ้นมาเองแล้ววันนี้เนี่ยผมก็ไม่แปลกใจหรอกครับที่วันนี้เนี่ยออกมากระทืบนายชัยพลวิภาเนี่ยนะครับตลอดเวลาเนี่ย ผมถามว่าวันนี้สุดท้ายเนี่ยเกิดนายชัยพลวิภาเนี่ยนะครับถูกศาลลงโทษสมมตินะครับถูกศาลลงโทษนะอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะครับ นะเกิดนายชัยพลวิภาถูกศาลลงโทษ นะครับในคดีชมพู่เนี่ย ผมอยากถามคุณพุทธอภิวรรณเนี่ยในฐานะที่รู้จักกันเนี่ย คุณจะออกมากราบขอโทษพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่าคุณเป็นคนที่เป็นดาวในการปลูกปั้น นะครับคุณเนี่ยไม่น่าเป็นจริงๆ คุณน่าจะเป็นแทนคุณอุ๊บวิริยะนะเป็นนักปั้นมือทองเพราะคุณปั้นจอมทรัพย์คุณยังปั้นดังเลยทะลุฟ้าคุณปั้นนายชัยพลวิภาคุณพุทธคุณปั้นก็ดังได้นะดังทะลุฟ้าและสุดท้ายวันนี้คุณก็มาทำลายได้นะแต่ผมอยากถามคุณเลยสักคำว่า วันนี้ ถ้าหากว่านายชัยพลวิภาสมมุตินะครับถูกศาลลงโทษในคดีชมพู่เนี่ย คุณจะกราบขอโทษ พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศไหมเพราะที่ผ่านมาผมยังไม่เคยเห็นคำขอโทษจากคุณเลยนะครับแม้แต่ขั้งคดีครูจอมทรัพย์ที่ผ่านมานะ สิ่งหนึ่งที่ผมออกมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าจุดต้นตอของคดีชมพู่เนี่ย ดังเป็นพลุแตกเนี่ยเป็นเพราะคุณพุทธอภิวรรณเป็นหลักเลย นะครับโดยร่วมกับไอซ์นะไอซ์เนี่ยนะ นักข่าวอมรินทร์ทีวีนะ เรื่องนี้ สร้างปัญหาให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นอย่างมาก ที่ ทำให้คดีเนี่ยต้องล่าช้าออกมาเป็นปีผมอยากจะพูดจากใจผมเลยในการที่ผมลงพื้นที่มามากกว่า7 เดือนในการทำงานร่วมกับทางตำรวจนะครับชุดสืบสวนสอบสวนของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ย ทุกคนอึดอัดใจกับทางอมรินทร์ทีวีมาก ในการทำงานร่วมกันในการ ที่มีการนำเสนอข่าวเนี่ย เมื่อ คนที่เป็นพยานในคดีไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน พอออกจากห้องสอบสวนมานะครับนักข่าวของอมรินทร์ทีวีเนี่ยเอาไมค์ไปจ่อปากโดยที่มีนายชัยพลวิภาเนี่ยไปกำกับเนี่ย สุดท้ายเนี่ยทำให้พยานต่างๆพวกนี้ นะครับเป็นพยานที่ไม่น่าจะเกิดจากความน่าเชื่อถือเพราะว่าไม่พยานไม่อยู่กับร่องกับรอยถ้าภาษากฎหมายนะครับตรงนี้ ทำให้คดีเนี่ย ที่ประชาชนว่าทำไมถึงจับไม่ได้ทำไมเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น ก็เพราะนี่แหละครับสาเหตุจริงๆก็มาจากการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน ที่เอาแต่เรตติ้ง เอาแต่ยอดโฆษณา นะครับเอาแต่คอนเทนต์ โดยไม่คำนึงเลยว่าเด็กอายุ2 ขวบ นอนเสียชีวิตโดยการร้องขอความเป็นธรรม นะครับเรียกร้องขอความเป็นธรรมขอความยุติธรรม นะครับให้กับพ่อแม่ของเด็ก นะครับตลอดเวลา1 ปีที่เด็กคนนี้เสียชีวิตไป นะครับสร้างความร่ำรวยให้กับนะครับจำเลยในคดีนี้เป็นจำนวนมากสร้างความร่ำรวยให้กับนะครับอมรินทร์ทีวีเป็นจำนวนมากในการได้เงินค่าสปอนเซอร์ในการได้เรียกเรตติ้งในการคอนเทนต์อะไรต่างๆมากมายนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแล้วก็ นะครับ ตอบแทนตำรวจ นะครับที่ทำคดีนี้เลยก็ได้ว่า ทุกคนเนี่ยอึดอัดแล้วก็ อยากจะเตือนเรื่องนี้เลยว่าถ้าครั้งต่อไป มีคดีแบบนี้เกิดขึ้นอีก ก็ขอให้ทางอมรินทร์ทีวีนะครับระมัดระวังการนำเสนอข่าว เพราะว่าการเรียกเรตติ้งแบบนี้ทำให้ตำรวจทำงานยากทำให้ผู้ต้องหาเนี่ยมีโอกาสหลุดได้นะครับในชั้นพิจารณาคดีนะอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดจากใจในรอบปีที่ผ่านมานะครับผมเนี่ยไม่ได้ออกสื่อนานแล้วไม่ได้ออกสื่อ ไปออกรายการทีวีไม่ว่าจะเป็นโหนกระแสไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่ค่อยได้ออกสื่อเพราะว่าผมไม่ได้หิวแสงแล้วก็ผมไม่จำเป็นต้องเป็นดาว นะครับแต่ด้วยความเคารพรักกันด้วยความเป็นพี่เป็นน้องกันผมก็อยากนะครับบอกคุณพุทธเลยว่า นะครับขอนะครับข้างหน้าอย่าทำคอนเทนต์แบบนี้อีกเลย ชีวิตเด็กคนหนึ่งนอนรอความตายมาเป็นปีนะครับรอความหวังความยุติธรรมเนี่ย นะแล้วก็มาเกิดคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยนะครับ ผมยังไม่อยากให้เป็นแบบนี้อีกต่อไปนะเรื่องนี้เป็นเรื่องอุทาหรณ์ของวงการสื่อมวลชนนะครับ คดีนี้ผมมั่นใจเป็นอย่างมาก ที่จะสามารถน็อก จำเลยในคดีนี้ได้เนี่ยอย่างแน่นอน ด้วยพยานหลักฐานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ทางด้านไสยศาสตร์ นะครับทางด้านโภชนาศาสตร์นะแล้วก็ ทุกอย่างที่เรามีทุกมิตินะครับผู้เชี่ยวชาญทุกด้าน ทุกสาขาอาชีพบูรณาการกันในการที่จะผิดจำเลยในคดีนี้ให้ได้รับโทษประหารชีวิตนะครับ ผมมั่นใจว่าคดีนี้ จำเลยจะต้องได้รับโทษประหารชีวิต นะครับเพราะว่าเราได้มีการระดมสภากำลังระดมสภานะครับเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขาอาชีพ เพื่อว่าเอาผิดกับจำเลยในคดีนี้ด้วยโทษประหารชีวิต นะครับถ้าหากผู้ต้องหาคดีนี้ต่อสู้คดี นะครับไม่ว่าจะเป็นทนายความมาจากไหนก็แล้วแต่นะครับเก่งกาจแค่ไหนก็แล้วแต่จะเป็น18อรหันต์ก็แล้วแต่ ไม่มีทางสู้เราได้ครับคดีนี้คดีอื่นผมไม่รู้แต่คดีนี้ผมมั่นใจว่าไม่มีทางสู้พวกเราได้ ไม่มีทางสู้ทีมทนายของเราได้ไม่มีทางสู้ทางนะครับพนักงานอัยการของจังหวัดมุกดาหารได้และก็พนักงานอัยการที่มาจากภาค 4ได้ นะครับไม่สามารถ นะครับ สู้กับทางทีมสืบสวนสอบสวนของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4และคณะพนักงานสอบสวนสืบสวนเนี่ยของพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.ยุคปัจจุบันได้แน่นอนทุกคนไม่เห็นเอกสารเท่ากับผมเห็น ไทม์ไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ นะครับเอกสารเนี่ยครับถ้าห้องผมเนี่ยสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับติดรอบด้านยังไม่พอนะครับไทม์ไลน์ต่างๆที่จะสามารถน็อกนะครับจำเลยในคดีนี้ด้วยโทษประหารชีวิตนะครับดังนั้นข้อมูลเชิงลึกนะครับที่ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศก็ต้องบอกเลยว่าถึงเวลาจริงแล้วเนี่ยวงรอบนะครับขนาดว่าทนายชื่อดังยังต้องถอนตัว และทนายที่จะมาใหม่จะเหลือเลยครับ นะ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ไม่ว่าคุณจะแต่งตั้งใครมาก็แล้วแต่ นะครับ ผมไม่ได้รังเกียจนะครับทนายคนไหนก็แล้วแต่ที่จะมาต่อสู้ให้กับจำเลยเพราะถือว่าเป็นสิทธิทางกฎหมาย นะครับแต่ ผมมั่นใจนะครับว่าทีมงานของเราก็เป็นทีมงานที่จะเอาผิดได้แน่นอนแล้วก็สู้เรายาก เพราะการที่คุณจะมาเริ่มใหม่เนี่ย นะครับถ้าไม่มีทีมทนายความที่เข้าใจเนื้อหาไม่เข้าใจเรื่องบทบาท นะครับแล้วก็คุณธรรมของความเป็นทนายความมืออาชีพนะครับ ไม่ใช่ว่าเราสู้ให้จำเลยไม่ได้ แต่เราอยากให้เห็นสามัญสำนึกของความเป็น นะครับความเป็นธรรมในคดีนี้ที่เด็กสองขวบเนี่ย มาเสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยมเนี่ยนะ ด้วยการอดอาหารตายเนี่ยนะครับด้วยการทรมานตายเนี่ย นะทนายความที่จะมาทำคดีนี้ให้กับฝั่งจำเลยเนี่ย ต้องพึงตระหนักด้วยนะครับว่า คุณอาจจะได้เงินได้ทองจำนวนมากนะ แต่ความสุขที่คุณมี นะหรือการต่อสู้คดีที่คุณมี เป็นผมคิดหนักนะ ถ้าผมจะมาเป็นทนายให้จำเลย ถ้าจำเลยคนนี้เนี่ยนะครับ นะเป็นคนดีเป็นแพะ เราช่วยเต็มที่ แต่จากพฤติกรรมจากอะไรต่างๆมันบ่งชี้ นะบ่งชี้เห็น ถึงการทำอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตผิดมนุษย์นะ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็ฝากเตือนพี่ๆนักกฎหมายนะครับที่ใครจะมาเป็นทนายความก็แล้วแต่เราไม่ได้ซีเรียสนะเพราะเรามั่นใจของเราอยู่แล้วนะครับจากหลักฐานที่เรามี ทีมงานของเราเนี่ยนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าผมเตรียมงบประมาณเนี่ยในการต่อสู้คดีนี้ จนถึง3ศาลเนี่ยใช้เงินงบประมาณมากกว่า 500,000 บาท ก็เป็นเงินส่วนตัวของผมนะครับต้องบอกเลยเป็นเงินส่วนตัวของผมเนี่ย นะครับในการที่ไม่รับบริจาคใครเลยไม่ได้บาทเดียว แล้วก็เป็นเงินที่เอามาช่วยในคดีน้องชมพู่เนี่ยผมเตรียมงบประมาณไว้ 600,000 บาทในการค่าเดินทางในการ ผู้เชี่ยวชาญต่างๆที่ต้องไปขึ้นศาลของฝั่งผมนะ ค่าวิชาชีพอะไรต่างๆเหล่านี้ เป็นเงินที่เราเตรียมเอาไว้ในการต่อสู้คดีเพื่อเอาคนผิดมาลงโทษในการโทษประหารชีวิตให้คุ้มกับเงินที่ผมเสียไป 600,000 หน่อย นะครับ